ทำไมเลถึงมีหลายรสชาติและใช้กลยุทธ์อะไรในการมัดใจลูกค้าเรื่องนี้เราต้องมาคุยกันครับเลมันฝรั่งทอดกรอบระดับโลกครับที่เดินทางมาอย่างยาวนานกว่า หนึ่งร้อย ปีนะฮะจะดูหนังกินเล่นๆเพลินๆนะฮะหรือว่าปาร์ตี้กับเพื่อนๆเนี่ยเลก็เป็นหนึ่งในขนมที่ใครหลายๆคนเลือกซื้อใช่ไหมครับรู้ไหมครับว่าก่อนจะมาเป็นเลที่เรากินกันถึงทุกวันนี้เนี่ยเขามีเบื้องหลังที่ไม่ธรรมดาเลยเรื่องราวเริ่มต้นจากคุณเฮอร์แมนวอร์เดนเลครับชื่อแบรนด์ก็มาจากเขานี่แหละฮะถึงแม้ว่าจะได้ทุนเรียนมหาวิทยาลัยนะครับแต่ว่าสุดท้ายเขาก็ลาออกมาครับลุยงานหาเงินเองเริ่มจากการเป็นเซลล์ขายขนมบิสกิตครับก่อนจะผันตัวเองมาขายมันฝรั่งทอดจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือการเปิดบริษัทเพื่อเป็นตัวแทนจำหน่ายมันฝรั่งทอดกรอบของบริษัท Barrett Food Company นะฮะหลังจากนั้นครับคุณลุงเฮอร์แมนครับก็ซื้อบริษัทที่ตัวเองเป็นตัวแทนจำหน่ายนะฮะแล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น เอช ดับเบิลยู Lay and Company นั่นเองนะครับเริ่มต้นขายมันฝรั่งทอดกรอบและรสชาติแรกก็คือรสชาติโรยเกลือสุดคลาสสิกที่เรารู้จักกันดีนั่นเองแต่กว่าจะมาเป็นเลที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกได้ครับเขาต้องผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายพอสมควรนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนชื่อบริษัทนะครับให้เหลือแค่คำว่าเลสั้นๆนะฮะให้จำง่ายหรือการจับมือกับยักษ์ใหญ่อย่างเป๊ปซี่ในการทำการตลาดที่เรียกว่าเป็นการผนึกกำลังของสองตำนานเลยทีเดียวจุดแข็งของเลครับที่ทำให้ใครๆก็ติดใจก็หนีไม่พ้นเรื่องของรสชาติที่หลากหลายแถมและแต่ละประเทศรสชาติก็แตกต่างกันด้วยอย่างในประเทศไทยเราครับก็มีรสชาติกระเพรากรอบนะฮะหรือว่าบาร์บีคิวหมึกย่าง hot chili ส่วนต่างประเทศครับก็มีรสแปลกๆเพียบเลยนะครับเช่นรสช็อกโกแลตนมน้ำซุปรัสเซียแตงกวาไก่และวัฟเฟิลบลูเบอร์รี่อย่างนี้นะฮะบอกเลยว่าเยอะมากเลือกไม่ถูกแน่นอนรวมๆแล้วนะครับเลมีรสชาติมากกว่า สองร้อย รสชาติทั่วโลกเลยมีทั้งแบบว่าขายตลอดแล้วก็ขายแบบ limited ด้วยแล้วเลครับเขาทำยังไงถึงมีรสชาติใหม่ๆออกมาให้เราได้ตื่นเต้นได้ตลอดแบบนี้เขาใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า Hyper Local Marketing นั่นเองนะครับพูดง่ายๆก็คือว่าเป็นการศึกษาว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยชอบรสชาติแบบไหนนะฮะแล้วก็ออกรสชาติใหม่ๆที่ถูกใจคนในพื้นที่นั้นๆออกมานะครับอย่างบ้านเราเนี่ยก็ต้องรสกะเพราเนาะที่ใครๆก็คุ้นชินกันกลยุทธ์นี้ครับทำให้เลเนี่ยสร้างความแปลกใหม่และก็ความประทับใจให้กับลูกค้าได้ตลอดเวลานะครับไม่มีเบื่อเลยเรียกว่าเป็นจุดเด่นที่ทำให้เลครับครองใจคนกินขนมขบเคี้ยวทั่วโลกได้อย่างเหนียวแน่นเลยละครับ